สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง หลายๆครั้งเนี่ยเวลาผมทำคลิปไปแล้วก็จะมีคนถามว่าทำไมเครื่องผม ไม่ได้ทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็พอถามกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็ อ่าไม่ได้ใช้รุ่นเดียวกับผมนะครับอาจจะเป็นมือถือยี่ห้อเดียวกันแต่รุ่นน่ะมันไม่ตรงกันอาจจะเป็นรุ่นใหม่กว่ารุ่นเก่ากว่าและรุ่นแบบเพราะมันรุ่นเยอะมากในแต่ละยี่ห้อนะครับอ่าซึ่งผมก็ลำบากในการตอบคำถามนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้ใช้หลายยี่ห้อนะครับแต่ผมก็เลยมาสอนทริควิธีตรวจสอบนะครับอ่าว่าเอ้ย มือถือรุ่นผมใช้ได้ไหมมือถือรุ่นผมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าไอ้เมนูตรงนี้อยู่ตรงไหนนะครับก็มาตรงนี้เลยนะครับมาที่การตั้งค่าปุ๊บนะครับ อ่าตั้งค่า สังเกตไหมครับบางทีเราไม่ต้องไปนั่งหาหรอกว่าไอ้ตรงนี้อยู่ไหนถ้าใครแบบไม่ค่อยได้เข้าตั้งค่าหรืองงๆเนี่ยบางทีมันหาไม่เจอบางอันมันมันไปซ่อนอยู่มันไปเข้าเป็นเมนูย่อยที่สองที่สามที่สี่เข้าไปอีกนะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะครับค้นหาการตั้งค่ากดไปเลย สมมติหน้าต่างลอยนะครับอ่า คนจะถามว่าหน้าต่างลอยแล้วก็พิมพ์ไปหน้าต่าง ลอย อ่าครับนะมันจะมีอยู่เลย ตรงนี้นะครับปึ๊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 บถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่าอะไรเครื่องเราไม่มีนะครับ อ่าแต่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องพิมพ์ทุกคำไม่ได้ครับไอ้คำว่าคำว่าลอยเราก็พิมพ์คำว่าลอยไปเลยก็ได้ อ่าย้ายหน้าต่างลอยไปรอบๆย้ายหน้าต่างลอยหน้าต่างลอยอย่างเงี้ยเราก็กดไปปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะบอกเลยมันก็จะมีเข้ามาปุ๊บหน้าต่างลอยตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะวิธีการใช้เราก็เข้ามาดูนะครับอ่า อย่างถ้าอะไรนะเหลือลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือเราก็พิมพ์ไปนะครับ อ่าพิมพ์ไม่ถูกแล้วกันนะครับ อ่าปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแค่นี้นะครับอ่าลายนิ้วมือปุ๊บทำอะไรปลดล็อกด้วยการลายนิ้วมือได้อ่าคุณเข้าไปดูเลยถ้าเครื่องคุณไม่มีเมนูนี้แต่ว่าเครื่องคุณไม่มี นะครับมีสองอย่างคือ อ่าอัปเดตแล้วบางทีมัน บางรุ่นเนี่ยอัปเดตไปอัปเดตมาไอเมนูนี้เมนูที่เคยมีมันก็หายไปก็มีนะครับแล้วอัปเดตกลับมามันก็เวอร์ชันใหม่ก็กลับมาแต่บางรุ่นเนี่ย อ่าอย่างลายนิ้วมือมันมีอยู่แล้วนะครับมันเครื่องรุ่นใหม่ตอนนี้มีสแกนลายนิ้วมือเกือบหมดแล้วล่ะอ่าแล้วมันหาถ้ามันหายไปเนี่ยแต่ว่ามันต้องมีอะไรนะซอฟต์แวร์คุณอาจจะ error อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ อ่านะครับแต่วิธีการแก้ไขก็ลำบากบางทีมัน error อย่างเงี้ยอาจจะ ต้องถอยไปลงเวอร์ชันเก่าก็ อ่าต้องลงเก่งนิดนึงนะครับทำให้เป็นเดี๋ยวมัน เครื่องมีปัญหานะครับอ่าถ้ามันเป็นที่ซอฟต์แวร์ถ้าเป็นที่ฮาร์ดแวร์เนี่ยก็ต้องไปดูอย่างลายนิ้วมือหายไปเปล่าบางคนนะตอนใช้อ่า วาย เก้า สองพันสิบเก้าจะมีคนคนถามมากเลยแต่ส่วนใหญ่วิธีก็ อ่าแค่ reset มันนะครับ อ่าส่วนใหญ่ก็ reset ก็จะหายนะแล้วบางคนก็คือรี restart เครื่องนะครับอ่ากดปุ่ม power ค้างไว้ restart เครื่องก็หายหรือบางคนก็ต้องอาจจะต้อง factory reset เลยนะครับถึงจะหายอ่าวิธีการก็ทั่วไปก็อย่างนี้นะครับลองหาดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมหาไม่เจออะไรนะแยกหน้าจอเนี่ย ไม่มีนะครับไม่มีอ่าอย่างเงี้ยคือเมื่อก่อนมันมีมันแล้วตอนมามาไม่มีนะครับก็อย่างนี้ก็ลองรบกวนลองใช้วิธีนี้ค้นหาก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามือถือเลยครับมันพอมันไม่ตรงรุ่นกันปุ๊บเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงไม่รู้จะไปหาที่ไหนให้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับผมสวัสดีครับ